ต่อไปฮะ เชิญ ท่านปฏิมา จีระแพทย์ครับ ขึ้นมา กล่าววิสัยทัศน์เพื่อจะเป็น รองประธานวุฒิสภาคนที่2
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ขอกล่าวสวัสดี ท่านสมาชิกวุฒิสภาณที่นี้อีกครั้งหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกได้กรุณาเสนอชื่อผมเป็นรองประธาน วุฒิสภาคนที่2นะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณ ท่านสมาชิกที่ได้กรุณายกมือสนับสนุน ผมขออนุญาตพูดต่อเป็นภาคที่2ต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะครับในความเห็นของผมแล้วเนี่ย ปัจจุบันการทำงานใน วุฒิสภาของเรานั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดขอย้ำก็คือในเรื่องของความรักความสามัคคีนะครับหลายท่านได้ฟังวิสัยทัศน์จาก แคนดิเดตในทุกตำแหน่งไปแล้วผมคิดว่าทุกท่านพูดได้ใจความชัดเจน สิ่งที่ผมอยากจะขอย้ำก็คือว่าอยากจะให้พวกเรานะครับ นึกถึงประชาชนผมเอง ได้มีการดำเนินการหลังจากที่ได้มีการเลือกในระดับจังหวัดในระดับประเทศ ผมยังเก็บเพื่อนผู้สมัครเอาไว้ทุกคนในวันนี้เนี่ยในการทำงานเราได้มีการทำงานล่วงหน้าไปแล้วนอกจากจะเป็นกรรมาธิการในคณะต่างๆเนื่องจากกลุ่ม8ที่ผมเป็นผู้สมัครอยู่นั้นจะประกอบด้วยกลุ่มอาชีพทั้งสิ้น6กลุ่มอาชีพไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมพลังงานผังเมืองอสังหาริมทรัพย์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สาธารณูปโภค ผมเสียดายที่ผู้สมัครอีกหลายคนไม่มีโอกาสมานั่งอยู่ในที่นี้แต่ทุกคนก็มีความตั้งใจประวนาตัวในการที่ทำงานนอกสภาฉะนั้นอันนี้ครับจะเป็นโอกาสในการทำงานร่วมกับประชาชนนะครับที่ผมอยากจะขออนุญาตแบ่งปันประสบการณ์ที่กำลังดำเนินการอยู่เผื่อที่ท่านจะนำไปใช้ ในช่วงแรกที่ผมพูดถึงในเรื่องของผมอยากจะสนับสนุนในการทำงานระหว่างกรรมาธิการมากกว่าหนึ่งคณะนั้น ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างที่2ให้ท่าน ได้เห็นเจตนาของผมนะครับอย่างในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการ ทำนานี่ท่านอาจจะมองละคนละเรื่องกันแต่ผมก็ยังมองว่าการศึกษาปัจจุบัน ควรจะเพิ่มหลักสูตรในเรื่องของการทำนาการทำเกษตรให้เด็กรุ่นใหม่รู้จักในเรื่องวิชาการเกษตรเป็นต้น ฉะนั้นในการประชุมกันในบางครั้งผมขออนุญาตสนับสนุนในการทำงานที่เป็นลักษณะของการทำงานร่วมกันมากกว่า1หรือ2คณะด้วยซ้ำนะครับเพื่อความรวดเร็ว ผมเองคิดว่า การทำงานในวันนี้เป็นวันที่1ของพวกเราหลายคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสนุกอันนั้นเป็นสัญญาณที่ดีเพราะว่าการทำงานร่วมกันอีกไม่นานนะครับอีกเพียง4ปี11เดือน29วันเท่านั้น นะครับถ้าเรามีความสุขในการทำงานในการประชุมในการช่วยเหลือประชาชนผมคิดว่า เป็นกุญแจที่สำคัญในการที่จะทำให้งานแต่ละชิ้นสำเร็จนะครับและมีประสิทธิภาพ ผมอยากจะขอให้ทุกท่านร่วมกันส่งเสริมบรรยากาศในการทำงานแบบเปิดกว้างเปิดใจเป็นกันเองนะครับ เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภาทุกท่านได้สามารถแสดงความคิดเห็น อย่างสร้างสรรค์และร่วมมือการทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ผมหวังว่าเราจะมีโอกาสทำงานด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับภายใต้สีแดงขาวน้ำเงินของพวกเราทุกคนขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับท่านปฏิมา